IELTS ผมได้ overall เจ็ดจุดศูนย์ ครับ
Overall ได้เจ็ด
Listening ได้ เจ็ดจุดห้า ค่ะ
Reading เจ็ดจุดห้า
Overall แปด
เอ่อ Listening แปด
Listening เก้า
ซึ่งเราออกจากสาธิตปทุมวันค่ะ
เรียนอยู่ที่สาธิตประสานมิตรภาคอินเตอร์ครับ
ตอนนี้ติดที่คณะ Food Science ที่ MUIC ค่ะ
เพิ่งสอบติดที่ แอล บี แอล ซี ยู ค่ะ
ก็ก่อนหน้าที่หนูจะมาเรียนที่นี่หนูไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ IELTS เลยแบบไม่รู้ว่ามีกี่ part แล้วก็สอบยังไง
ตอนแรกมันก็จะรู้สึกเกร็งๆนิดนึง แต่หลังจากสักพักหนึ่งครูเขาก็จะแบบชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยสนิทขึ้นแล้วก็รู้สึกแบบเรียนก็สนุกดีสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูคิดว่าดีตรงที่ว่ามันเป็นคลาส private ด้วยแล้วก็คุณครูจะแบบโฟกัสแค่แบบเราคนเดียวแบบกับเพื่อนอีกคนนึง
ผมว่าถ้าเป็นตอน reading อะครับ คุณครูบอกว่าส่วนใหญ่อะคำตอบมันจะอยู่ไม่ประโยคแรกก็ประโยคสุดท้าย ผมก็พยายามไฮไลท์ประโยคแรกกับประโยคสุดท้ายของ paragraph ก่อน
ก็ตอนสอบ speaking นะคะ หนูแนะนำว่าอย่าเอาแบบอะไรที่เราแต่งเรื่องขึ้นมามากขนาดนั้น เอาเป็นโครงเรื่องจริงแล้วค่อยแต่งเติมให้มันเข้ากับคำถามเขาจะดีกว่าเราคิดเรื่องใหม่มาหมดเลย เราไม่ควรทำให้เขารู้รู้ว่าเราคิดไม่ออก
ก็หนูคิดว่าสำหรับ part writing คุณครูเขาก็จะมีเป็นแบบ keyword ไว้ให้ว่าแบบควรจะเขียนคำประมาณไหนที่จะเอาคะแนนให้มากขึ้นค่ะ
ตกใจอยู่พอสมควรเลย ยอมรับว่าหนูก็มั่นใจสักนิดนึง เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ตอบได้ทุกข้อ เทคนิคที่หนูใช้อาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน เขาจะพูดให้เราฟังแค่ครั้งเดียว หลังจากทุก part เขาจะมีเวลาให้ประมาณหนึ่งนาที check your answers แต่หนูแนะนำว่าไอ้ช่วง check your answer ที่เขาพูดถึงให้ไปอ่านคำถามของ part ต่อไปเลย เราจะได้ไม่ต้องแยกสมองฟังอ่านในเวลาเดียวกัน
ก็คืนก่อนไปสอบหนูพยายามแบบไม่อ่านเยอะค่ะแบบทำใจสบายๆแล้วก็ไปสอบพร้อมแบบความรู้ที่มีอยู่ในหัวอยู่แล้วค่ะก็วันที่ไปสอบ IELTS หนูคิดว่าบรรยากาศกดดันนิดนึงแต่ว่าหนูคิดว่าหนูก็น่าจะทำออกมาได้ดีอยู่นะ
ในปีหนึ่งอะมันมีสอบหลายรอบ ถ้าเราวางแผนดีๆ แล้วคะแนนรอบแรกเราไม่ได้อะเรายังมีรอบอื่นให้สอบอีก แล้วก็ไม่ต้องเครียดมาก ก็ถ้าสนใจที่จะมาเรียนคอร์ส GED SAT IELTS หรือว่าคอร์สอย่างอื่นนะคะ ก็ลองมาเรียนที่ The Planner ได้
พอผมมาลองเรียนผมก็รู้สึกว่า เออครูสอนเข้าใจง่ายดี เราก็เข้าใจข้อสอบง่ายขึ้น